สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับ วันนี้ สิมาใส่เบ็ดแก้มือครับผมหลังจากเทื่อก่อนนั้นเอาใส่ไปแล้วบ่ได้ยามครับยามไปหน่อยเดียวแถมบ่ได้ก้านครับผมพี่น้อง <laughs> แล้ว มาเอาตอนเช้ามันกระหลุดไปหมดครับ วันนี้ก็เลยสิมาแก้มือกันครับ ย่างมาครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปย่างไปหน้าพุ่นล่ะครับ อ่ะตามกันครับพี่น้องวันนี้เป็นช็อตแก้มือครับ ย่างชิวๆเอาบรรยากาศครับพี่น้อง ตอนยังน้อย ไปใส่เบ็ดผมก็ย่างไปอย่างที่ละครับ ย่างออกจากบ้านไป ลม พัดดีวีไว้ไว้ครับฟังเสียงนกจันแว่นห้องครับผมจะแลดจะแลดแต่โอ้ย บรรยากาศนี่ บ้านนอกบ้านหน้าอยู่ทงอยู่ทาเฮานี่ได้การครับได้การ เดี๋ยว อีกจัก ที่หาร้อยเมตรแหละครับพี่น้องก็ฮอดแล้ว เอามาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง นี่แหละครับประตูเข้ากัน เดี๋ยวห้องก็สิลงไปพุ่นละครับวันนี้ โอ้ยเข่ากระถอกมันละครับ มันว่าเขาออกห่วงแล้วบัดนี้ก็สิบุญชัดดอกเข่าตัวครับนี่ เดี๋ยว ตามหัวกันครับ มาพี่น้องครับ <laughs> ฮอดหมองไส้แล้วครับเฮาสิใส่หมองเก่าเฮานี่แหละครับหมองแจนี่แหละพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิใส่ไล่ไปพุ่นครับแต่ว่าเท่านี้ผมถือว่าพาพี่น้องย่างใส่แหละเด้อครับ ผมสิใส่ไปเลยครับ แล้วบัดนั้น ผมจัง สิพายามเธอเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ผมใส่แล้วแล้วผมจังสิพาพี่น้องยามครับ มันจังสิบ่เสียเวลาครับ บัด บัดถือบางนั่น เอาจังยามเธอเดียวเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับเดี๋ยววันนั้นผมจังสิพายามครับผม ใส่แล้วล่ะครับบัดนี้เดี๋ยวเฮานั่งถ่าจักชั่วโมงหนึ่งครับแล้วเฮาจังไปยามน้ำกันครับผมขึ้นไปใส่แจนั่นครับ แล้วก็ ใส่แจนั่นครับหม่องเก่าเฮาแล้วก็พูนครับไล่ไปเรื่อยๆจนไปสุดอัน อันแดนหัวหน้าเลยครับแล้วก็อ้อมเข้าไปใส่ตรงตรงน้องสาครับพี่น้อง เดี๋ยวนั่งค่อยเย็นอยู่เถียงนี่แหละครับถ่าอีกจักชั่วโมงหนึ่งแล้วเฮาจังไปยามน้ำกันครับผม พาพี่น้องเฮา ไปยามกันครับบัดนี้ บ่ฮู้ว่าที่เป็นจังไหนครับลุยกันครับ หลอนทั้งสองหลังเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันดึงไปอยู่ครับ ถึกแล้วครับพี่น้องถึกแล้ว <laughs> ปลาคอน้อยครับ <laughs> นี่ครับผม โอ้ยตัวน้อยเลยเอาไว้นี่ก่อน ฟังนี่เด้ โอ้ ดึงไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ โอ้ย ปลาหยังก็มาหน่อยมาย่อยแท้ บ่ตายบ่นี่ โอ้ยหน่อยบ่นี่ก็ยังมาถืออยู่เนาะ เออไป ไป <laughs> ปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยมันไปซะครับ ตัวน้อยโพด ถ้าเอาตัวใหญ่ดีกว่า โอ้ถึงแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอครับผม เดี๋ยวเอาออกกันครับ โอ้ กิน ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งกะ กินเขาเลิกแท้ ไม่เห็นเบ็ดเลยครับ ตายแท้ครับพี่น้องแบบนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ย ได้ตัวเดียวกระสิ มา เปลี่ยนเหยื่อดูมันหมาน เอา ข้างสาก็ยืนแกงแย่งอยู่ครับ บ่ได้ ยังบ่ร้อนครับ ยังบ่บ่มีนิ่งมีติ่งอหย่างเลยครับ <laughs> ยืนอยู่คือเก่าครับ นี่ก็ยังบ่ร้อนครับ โอ้พี่น้องครับ นี่ครับผม เนียบเนียบแล้วครับเนียบเนียบแล้ว ปลาคอครับปลาคอเดี๋ยวแกขออนุญาตเอาออกกันครับ เดี๋ยวออกกันพี่น้องเอาออกกันเดี๋ยวสิหลุดครับ นี่พี่น้อง <laughs> ปลาคอครับ โอ้ยกินข้าวเลิกบ่เนาะ โอ้ยกินข้าวเลิกแท้ กินเขาเลิกครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เอาเบ็ดหลังอื่นมาเปลี่ยนดีกว่าครับ เพราะว่ามันอยู่เลิกครับ เดี๋ยวมันตายครับ เบ็ดหลังอื่นมาเปลี่ยนพี่น้อง เอาหลังนี้มาเปลี่ยนครับพี่น้อง หมดแล้วครับพี่น้องโอเคอยู่ครับ ได้พบปนอยู่ครับรอบแรกได้ปลาคอสองตัวครับ ได้ปลาเข็งมาสองตัวครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าครับเอาอีกจักสามตัวพี่น้องเราจังเมื่อเนาะไปครับเอาไปเศร้ากันครับเราจังมายามครับผม ครับพี่น้องครับ เขาไปยามแล้วเขาก็จะได้เขาเมื่อครับบัดนี้ยามเป็นรอบสุดท้ายครับเพราะว่าตอนนี้ก็หาโมงสี่สิบห้าแล้วครับ ขี้เดือนก็เหลือพอรอบเดียวครับคงสิบ่ได้มาการดอกพี่น้องเพราะว่าขี้เดือนมันมัน มีหน่อยเดียวครับมันต้องไปขุดขี้เดือนอีกแต่ว่ามันก็ค่ำแล้วครับเดี๋ยวเฮาไป ยามแล้วก็เขาเมื่ออาบน้ำอาบในกันครับพี่น้องค่ำแล้วมื้อนี้อ่าลุยกันครับไปเบิ่งครับว่ารอบนี้เฮาสิได้จักโตครับผม โอ้พี่น้องมีคนมาตามครับผม มีคนมาอันถือโทรศัพท์ถ่ายรูปให้แล้วครับ <laughs> รอบนี้ปลาเข็งไงครับพี่น้อง <laughs> ได้การครับได้การเดี๋ยวปลดก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้เฮากะ มาหอดหน้าแหละครับพี่น้อง จะมากู้เบ็ด ไฟล่างตาไฟแก้มือครับ <laughs> แต่ว่าที่เป็นการ กู้เบ็ด ไฟแก้มือแล้วว่าที่เป็นไฟช้ำใจเพิ่มอีกก็ว่าหูคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยว อันหมองใส่เบ็ดเฮาก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับพี่น้อง รุ่นหลังแรกครับพี่น้อง โอ้ยครับเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง อุ้ยยังดึงไปนี่ครับพี่น้อง เบิ้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆกันครับผม ผมแม่นเอาแล้ววะครับ โอ้บทตัวใหญ่กับงูเหรอโอ้ยจะขอเป็นแย่เป็นงูเด้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง บทถือครับ โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ หลุดไปอีกแล้วครับ ตลอดเลยครับ มองนี้ เฝ้าครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ถือกอยู่พี่น้อง โอ้ตายครับ นี่ครับ ปลาคอครับผม ถือกจนตายครับ <laughs> ถือกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งครับ <laughs> ปลาคอครับตายแล้วสงสัยถึงแต่มือแรงว่านแต่หัวคำๆหมดละครับผมไม่ได้มาการครับเพราะว่าเนื้อเหมือดครับบ่มีใส่เดือนต่อกันเลยมาตอนเช้าเลยครับโอเคครับได้การอยู่ครับได้การอยู่ โอ้ย อันนี้ก็ถือพี่น้อง ตายอีกแล้วแม่โอ้ อุ้ยพี่น้องครับ เอาเบ็ดผมไปยังสี่อีกแล้วครับ อยู่ใส่ละครับ ถือบ่พี่น้องถือบ่นี่ อู้เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ บ่ถือครับพี่น้อง เอาไปยังสี่อีกแล้วครับโอ้ เจ็บใจจะมาแก่มือมาเจ็บใจแท้ครับบ้านนี้ โอ้ ตัวนี้เอาครับพี่น้อง ตัวนี้เอาครับตัวนี้เอา นี่ครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ นี่พี่น้องตัวนี้ครับ ปลาคอครับปลาคอ ได้การครับได้การ เด้พี่น้องได้แล้วครับ ตัวนี้ว่าตายครับผม ปลาคอครับ เดี๋ยวเราถือไปน้ำดีกว่าครับอันนี้ครับถือไปน้ำกันเรื่อยๆพุ่นละครับผมมาครับ โอ้มีแต่ดึงลงไปจังซี่อีก อันนี้ก็เป็นยังไงเนาะ ดึงลงไปก็ถือให้จักหลังในกลัว โอ้ได้การครับพี่น้อง <laughs> ได้การครับพี่น้องตัวนี้ได้การครับ <laughs> ยังบ่ตายครับผมโอเคโอเคได้การครับได้การ